รถไฟไทย กรุงเทพฉะเชิงเทรา วันที่3ครับท่านผู้ชม3 มิถุนา มาใช้บริการรถไฟฟ้ากันครับ สายสีเหลืองครับ ลาดพร้าวสำโรง ไปแล้วว้าวสวย3 มิถุนา เปิดให้นั่งฟรีแล้วครับท่านผู้ชม รอติดตามนะครับ มือใด วันที่3เลยครับเปิดได้สิมานั่งให้ท่านผู้ชมเบิ่งถ่ายบรรยากาศ สวัสดีครับพี่น้อง มาต่อกันอีกคลิปหนึ่งครับ วันที่3นะครับท่านผู้ชมมาทดลองกันเด้อ สายสีเหลืองครับ สำโรงถึงหัวหมาก สำโรงหัวหมาก ทีมงานเร่งกันใหญ่นะท่านผู้ชม มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมชม คลิปที่2ครับพี่น้อง พรสกลคนสว่างครับ วันที่3เปิดแน่นอน บรรยากาศสถานีหัวหมากครับพี่น้อง เร่งเร่ง เร่งเพื่อที่จะเปิด ให้ทันวันที่3นี่ครับ ออกจากสถานีหัวหมากไปแล้วครับ พระเบื้องบรรยากาศสดๆครับตอนนี้ ฮ้อนพี่น้องฮ้อน ว่าผู้ใดมีบ้านอยู่แถวนี้ก็สบายนะครับ รถไฟฟ้าเปิดแล้วนี่จำได้ครับพี่น้อง เป็นเร่งอย่างเดียวครับตอนนี้สั่ง นายช่างเร่งอย่างเดียว เพื่อที่สวนกันไปสวนกันมาอยู่เนี่ยแหละพี่น้อง นี่จะเป็น EP 2นะครับ ก็ติดรถไฟฟ้ามือนี่ เพราะเพิ่นจะเปิดแล้ว วันที่3วันที่3วันที่3ยืนยันครับ นั่งยัน แต่ไม่นอนยัน อิจฉาคนมีบ้านอยู่ แถวนี้เด้ครับมีคอนโดอยู่กับรถไฟฟ้า ถาเบิ้งครับ จักหน่อยเพิ่นกลับมา แล่นสวนกันอยู่นี่นะครับเบิดมือ ลองมาเด้อ มานะครับเด้อมานั่งเด้อครับ วันที่3พี่น้อง วันที่3มิถุนา นั่งฟรีครับพี่น้องเปิดฟรีอยู่ เพิ่นสีนิ่มคือเพิ่นสีนิ่มคือเพิ่นว่าบ่ครับพี่น้อง โมโนเรลสายแรกของไทย3 มิถุนา 2566พรสกลคนสว่างครับ พาอัปเดตกับมือนี่สายสีเหลืองพี่น้อง ที่สถานีหัวหมาก ก็ติดกันครับมือนี่ ก็ติดสายสีเหลือง หาหน้าที่มากขั้นหาหน้าที่มากขั้นพี่น้อง5 นาทีขั้น แอร์พอร์ตเรียวลิงก็มา แอร์พอร์ตเรียวลิง หัวหมาก จุดขึ้นลงอีกฝั่งหนึ่งพี่น้อง อยู่ตรงห้างแมคโดนัลล์ สถานีหัวหมากครับ3 มิถุนา สำโรงหัวหมาก สายสีเหลืองครับล่าสุดครับ ไปย่างเบื้องสกายวอล์กกันครับพี่น้อง โอ้โหสะอาด ใหม่ๆสดๆ วันที่3เด้อพี่น้องเด้อ พรสกลคนสว่างครับอัปเดตครับมื้อนี้วันที่1 EP 2ครับ ตอนนี้ผมยังอยู่สกายวอล์กครับ เกษียณบรรยากาศ ภายในสถานีหัวหมากครับ บรรยากาศภายในสถานีหัวหมาก สถานีหัวหมากรถไฟฟ้า แอร์พอร์ตเรียวลิงเลี้ยวซ้าย ลิฟต์ ติดตั้งพร้อม บันไดเลื่อน บันไดเลื่อนกับพร้อมพี่น้อง โอ้เห็นมันปูน แอร์พอร์ตเรียวลิงอยู่คุณพี่น้อง โอ้แอร์พอร์ตเรียวลิง ไปครับ ย่างเมืองบรรยากาศกันต่อ วันที่3 มิถุนายนครับพี่น้อง เปิดทดลองนั่งฟรี บันไดเลื่อนครับ มืดได้จังหน่อยพี่น้อง สถานีหัวหมาก นะครับบรรยากาศ แจ่มพี่น้องแจ่ม วันที่3ด้วยครับเน้นย้ำ จากสำโรง ถึงสถานีหัวหมาก พรสกลคนสว่างครับอัปเดตล่าสุดพี่น้อง ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเป็นกำลังใจครับ พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ